สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ ครับพี่น้องวันนี้มีภารกิจด่วนเพื่อศิลปินแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะมีงานภารกิจด่วนพี่น้อง มากับน้องอ้อมมือเก่าแล้วครับผม ครับผมวันนี้เป็นวันไลฟ์สดนะครับเนาะวันไลฟ์สดในตะไลฟ์ครั้งที่33นะครับเนาะ เราจะไลฟ์อยู่2วัน11กับ12ครับพี่น้อง มีภารกิจด่วนด่วนแห้งพี่น้องก็เลยได้มา เดินทางข้ามจังหวัดนะครับเนาะเพราะว่าในอำเภอเริงมมีครับผม ต้องมา อีกจังหวัดหนึ่งครับพี่น้อง ต้องมาอีกจังหวัดหนึ่งไปลุ้นไปชมกันว่าสร้างหน่อยมีภารกิจด่วนเพื่อทีมงานแสงทองฟินแลนด์ศิลปินแสงทองฟินแลนด์นี่อย่างครับผม ครับผมพี่น้องท่านใดท่านที่ซื้อตั๋วฝากด้วยพี่น้องเด้อบัตร100 บาทนะครับครับผมเข้าในเพจซื้อตั๋วและตัดไลฟ์ทุกรอบที่นี่แฟนช่างหน่อยก็ขายบัตรถ่ายอยู่บ้านครับผมเป็น แฟนช่างหน่อยหรือช่างหน่อยเป็นแผนกส่งลิงก์นะครับเนาะเป็นไฟล์ส่งลิงก์ครับผมพี่น้องโอนเงินมาที่ โอนเงินมาปุ๊บก็ที่ส่งลิงก์ให้พี่น้องกดลิงก์เขารวมนะพี่น้องเนาะโอเคครับพี่น้องไปดูชมกันว่าสร้างหน่อยมีภารกิจด่วนเหตุจังครับพี่น้องไปพี่น้องปะ ครับพี่น้องมาถึงแล้วครับมาถึงแล้วทางเนาะไปลงไปข้างล่างพี่น้อง แล้วครับถึงแล้ว เป็น รวดตัดพี่น้องบิ๊กซี่ครับผมบิ๊กซี่ บรรยากาศบิ๊กซีนะครับเนาะ มาห้างพี่น้องมาห้างบิ๊กซีนะครับเนาะอำนาจเจริญนะครับเนาะมาห้างบิ๊กซีอำนาจเจริญนะครับ มาถึงแล้ว ครับพี่น้องเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเข้าไปในห้างพี่น้องมันนี้ เข้าไปในห้าง ไป นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่คนกันสีร้ายแน่ครับพี่น้อง คนก็จะเยอะหน่อยครับผมแล้วเราก็สวมแมสด้วยนะครับ สวมแมสด้วยครับพี่น้อง บิ๊กซี โอ้ของเล่นน้องอาม <laughs> เพื่อศิลปินพี่น้องของเราว่าเพื่อศิลปินคือทำได้ทุกอย่างพี่น้องเพื่อศิลปินแสงทองฟินแลนด์ของเรา โอ้เป็นตั้งชื่อไปให้น้องอามเลย น้องอาม โอ้แดดครับพี่น้องแดดแดด
ไม่ค่อยมีอ่ะ เรื่องของเรื่อง ใช่ใช่
ภารกิจด่วนภารกิจด่วนเพื่อศิลปินพี่น้อง บิ๊กซี ครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาถึงโลตัสแล้วนะครับบิ๊กซีบิ๊กซีครับผม เขาก็ไปทำการ แลกเงินเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม มาอะไรทำอะไรวันนี้ครับผมเพื่อทีมงานศิลปินแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้องนะ เป็นมาลัยทั้งหมดนะครับมาลัยทั้งหมดนะครับนี่มาลัยทั้งหมดเลยครับผม โอ้สุดยอดร่างกายครับมาลัยทีมงานแสงทองฟินแลนด์เฮาไหม มาลัยศิลปินแสงทองฟินแลนด์เฮา สุดยอดดีพี่น้องดีใจน้ำเพิ่นครับผม ครับผม แล้วก็มีหนึ่งแบงค์พันก็มี แบงค์500อันนี้เป็นปึกของแบงค์500ครับผมเนี่ย500แล้วก็จะมี แบงค์ร้อยครับผม แบงค์ร้อย หลายพี่น้องหลายหลาย รอส้มมาได้แล้วพี่น้องเริ่มมาแรงนี่สิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเป็นของผู้ใดแน่ ไปรอไปลุ้นมันกันครับผมมาเป็นมาไล่ของผู้ใดแน่ครับผมมาไล่ทีมงานของเฮาแสงทอง ฟินแลนด์ของเฮานะครับเนาะ มาไล่ศิลปินมาแรงนี่ครับมาไล่สดมาแรงนะครับเนาะ มาฮอดแล้วก็ได้อันโดนัทพี่น้องนะโดนัทครับโดนัทโดนัท กินแต่เดียวพี่น้องลอง เดี๋ยวซี่กินน้ำแรง กินน้ำลาวจ้าตลอด <laughs> กินจานเดียวครับผม ได้เสื้อโดนัทแทนน้องออมน้ำครับผมเงิน ไปพี่น้องปะ เดินทางกลับบ้านไปลุยทำอะไรให้ศิลปิน น้องออมก็จะซอยใส่ข้าวเดียวครับผม ทำแป๊บเดียวนะครับเนาะเพราะว่า ใส่ซองแป๊บเดียวก็แล้วนะครับเนาะเพราะว่าเขาจะคล้องคุณละพี่น้อง2 ทุ่ม 3 ทุ่มหมดเลยพี่น้องเขาคล้องกันเลย ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมง 11 โมงครับผมประมาณ11 โมงกว่าๆครับผม ไปพี่น้องปะไปพอกันอยู่บ้านนะครับเนาะไปหยอกไปแยกใส่ซองครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาหอดแล้วก็เตรียมตัวแล้วพี่น้องเตรียมตัวแล้วนะครับเนาะครับผม โอ้มาอะไรทั้งนั้นนี่พี่น้องนะมาอะไรล้วนเลยพี่น้อง มาใส่ซองครับผม เจ้าเก่าเจ้าประจำแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาไล่หลายแค่นั้นอร่อยไปเนาะ
หลายค่ะ
สุดยอดพี่น้องเพื่อ
บ่ได้แลกเงินมาไว้
ว่าจะไปแล้วมันสุกร์กับเป็นวันหยุดเนาะ
<laughs> แม่น
แล้วก็เฮ็ด ไหนก็พี่น้องเพื่อทีมงานแสงทองฟินแลนด์ ใส่ซองพี่น้องใส่ซองใส่กันพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้อง การเตรียมอะไรพี่น้องนี่แหละพี่น้องภารกิจข้ามจังหวัด ภารกิจเดินทางข้ามจังหวัดก็คือไปแลกเงินมาให้ศิลปินนี่แหละครับ ศิลปินแสงทองฟินแลนด์ครับก็เฮ็ดไว้หาเลยพี่น้อง วงกลม มาไล่พ่วงไงแต่กับพ่วงงามหลายพ่วงนี่พี่น้องมันนี่
เป็นแบ่ง500
แบบไม่500พี่น้องนะ ปึก500เลย แบงค์พันก็มีแบงค์ร้อยก็มีแบงค์50ก็มีโอ้มีทุกแบงค์ครับพี่น้องรอบนี้ มีทุกแบงค์เลย หลายหลายหลายดีใจครับดีใจ ดีใจแทนน้องๆครับผมที่ได้มาไล่หลายนะครับเนาะ มาลัยเยอะมาก เดี๋ยว จ้างน้อยใส่ถุงแล้วก็สิเตรียมมาไล่ให้พี่น้องรอชมคลิปมาไล่ด้วยพี่น้องเด้อ รอชมคลิปมาไล่ว่ามาลัยพวงใหญ่พวงสวยเป็นของใครพี่น้องเดี๋ยวจ้างน้อยจะเฮ็ด อัดคลิปให้อีกคลิปหนึ่งครับผม มันนี่เฮ็ดคอนเทนต์ ไปแลกเงินพี่น้องไปแลกเงินให้ศิลปินแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะข้ามจังหวัดเลยพี่น้องเพราะว่าน้ำบ้านอำเภอเลิงเนี่ยมันธนาคารปิดเสาร์อาทิตย์พี่น้องเขาต้องไปแลกในห้างนะครับเนาะเราไปแลกที่ห้างบิ๊กซีอำนาจเจริญนะครับเนาะตอนนี้ไปแลกมาแล้วเรียบร้อย มีมาลัยของใครบ้างหลายคนอยู่พี่น้องหลายคนอยู่ เดี๋ยวที่สร้างน้อยก็ดีเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเฮ็ดคลิปเฮ็ดมาไล่ครับผมเดี๋ยวสิจะบอกว่า มาไล่พวกนี้เป็นของไผ่แต่ละพวงแต่ละพวงพี่น้อง
รอรุ่นคลิปหน้าเลยจ้ะ
เราลุ้นอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเราลุ้นเฮ็ดคอนเทนต์พี่น้องก็จังเสร็จแล้วพี่น้อง เราทำคลิปยงยูทูบก็เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ
ใช่ไปใช้ค่ะ
พี่น้องเบิ่งให้ก็เป็น แบบว่า เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งเพื่อจุนเจือครอบครัวนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ FC ที่ช่วยดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาครับผมขอบคุณ FC ที่เป็นแรงใจให้ช่องสร้างน้อยมาตลอดครับผมถ้าไม่มี FC ถ้าไม่มี FC แสงทองฟินแลนด์แล้วไม่มี FC สร้างน้อยพาเพลินก็ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาเท่าเสมอครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะขอบคุณ FC แสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ มาไล่ไลน์ครับพี่น้องเราเนี่ยมาได้เยอะมากเลย สุดยอดเลยน้องอ้อมเข้าห้องน้ำอยู่ครับน้องอ้อมอ้อมเข้าห้องน้ำอยู่ เป็นน้ำบนหนูไส้เพิ่น เอาไปใส่
นั่งอยู่หันละ เอาเขามา
น้องอ้อมไม่เฮ็ดซอยข้าวเดียวพี่น้อง
เอาเขามากับว่าเขามา
ถ้าเราใส่ซองเสร็จก็จะทำแป๊บเดียวครับผม ทำแป๊บหนึ่ง ก็จะเสร็จแล้ว ครับมาเบิ่งเฮ็ดคลิปอะไรยาวๆเลยพี่น้องเนาะ คลิปเตรียมอะไรยาวๆไปเลย ก็เอื่อยบ่ เราจะใส่ซองทุกครั้งเพราะแต่ก่อนนี่บ่ได้ใส่ซองพี่น้องวันนี้ ยามเวลาเฮาแม็กเงินเป็นรูครับผมเงินจะเป็นรูแล้วก็ไม่สวย
ถ้าแกบ่ดีเงินก็ขาดนำนะจ้ะ
เนี่ยถ้าแกะไม่ดีเงินก็ขาดก็เลยว่า เราทำใส่ซองแก้ไว้เราจะใช้ผ้าเต็บ ติดเอาพี่น้องจะง่าย แค่ผ้าเต็บติดเอาแบบนี้ก็ง่ายก็ง่ายพี่น้องเวลาเขาแกะเขาก็เอาแต่ผ้าเต็บออกเขาก็ดึงเอาเงินออกมาเลยครับผม แล้วก็ดึงเงินออกมาเลยง่ายพร้อมพี่น้อง ครับ มาเร่งใส่ซองพี่น้องมัน เร่งใส่ซองนะครับเนาะ มาไล่พวกนี้ไปห้องไฟพี่น้องรอบส้มนะพี่น้องเด้อนี่ อันนี้แค่วงในนะครับ วงมันจะมีวงใหญ่วงหนึ่งอันนี้วงเล็กนะครับเนาะ วงนี้สิไว้ข้างในครับพี่น้องแล้วก็มีวงเติมไปอีกครับผม รอลุ้นนะครับเด้อรอลุ้นน้ำกัน มาไล่พวงใหญ่หลายพวงครับวันนี้ มาไล่ยอดมีแต่ยอดสูงๆทั้งนั้นเลยยอดรอบวันนี้ อันนี้ตุ๊บไม่ได้ครับ ตุ้มห้องทองหน่อยกาแรกมา อีกส่วนหนึ่งครับพี่น้องอยู่ข้างบนครับผม อันนี้ส่วนที่สองครับผม อีกส่วนหนึ่งอยู่ข้างบน ที่แรกแล้วใส่ซองแล้วคือจังสีครับผมเนี่ยใส่ซองแล้วเนี่ยก็เรื่องกำลังจะเฮ็ดถ่า บ่ได้เอาลงมานำ สวัสดีครับน้องอา <laughs> พี่น้องละกินขนมแล้วพี่น้องเปื่อนหมดละ
ว้าย
โอ้ยเปื่อนหมดละหนาไหมหัวหน้าหัวหน้าเอ้ยทุกครับกันทุกครับทุกครับทุกครับ นั่งลงลูกนั่งลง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 ครับนั่งลง น้องอาม
น้องอามจอมสน
นะเปื่อนหมดละพี่น้อง ให้กำลังใจ เอามาให้กำลังใจ เดี๋ยวใส่ซองเดี๋ยวใส่เป็นซองเบิดใส่เบิดทุกเส้น เงินอยู่นี่ใส่เบิดทุกใบเลยครับผมใส่ซองทุกใบเลยนะครับเนาะนี่ก็แบงค์พันแบงค์พันแล้วก็จะใส่ซองหมดเลยนะครับ เราหลุนเราชนในพี่น้องเด้อว่ามาไล่รอบนี้สีงามออกมางามซ้ำไหนครับผม จะพยายามออกแบบให้งาม ออกแบบให้สวยที่สุดนะครับเนาะ เพื่อศิลปินแสงทองฟินแลนด์เพื่อน้องๆของเฮา น้องๆเฮาได้มาแลกแล้วก็คือว่าคือเฮาได้รางวัลน่ะดีใจพี่น้องนะครับเนาะเราถ้าเราได้รางวัลยังก็สร้างได้ยังก็สร้างเฮาก็สิดีใจบัดนี้ นะครับ ก็รู้สึกแบบเดียวกันนะพี่น้องแต่เฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดออกมาให้สวยที่สุดนะครับเนาะ แม่นบ่ครับผม
แม่นจ้า
<laughs> เร็วๆๆๆจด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  <laughs> จดเลยจดเนี่ย เดี๋ยวออกมาซอยข้าวเดี๋ยวออกไปใส่ออกวิ่งรถบ่
น้องอามน้องออมไปก็พอเมื่อยรถ
ว่าบ่ให้ไปนำเพิ่นจะไปเบิ่งเล่นบิ๊กซีพี่น้องเมื่อยรถ มื้อนั้นไปแลกอยู่ โรบินสันมุกดาหารก็ไปนำกัน แต่บ่ได้อัดคลิปไว้พี่น้อง นี่ก็เลยว่าเอ้ยอัดคลิปไว้เป็นบรรยากาศเดินทางกันหน้าสะดอกก็เลยอัดคลิปไปครับผม ครับผมวันนี้ก็ที่มาฮอดส่วนสุดท้ายนะครับเนาะ การไปแลกเงินข้ามจังหวัดไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะไปแลกเงินมาให้ ศิลปินแสงทองฟินแลนด์ก็สิได้เตรียมมาไล่ให้เตรียมเฮ็ดใส่ซองให้ศิลปินมาแลกครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็ที่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ครับผมขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินมาโดยตลอดครับผม คลิปนี้เอาไว้เท่านี้พบกับคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จวดจวดจวด
จวดค่ะ